มือโดนนี่เอาไป
我希望你能帮到你。
เลยเอาไปเลย ชาร์จเต็มหลอดงี้ตาย สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Naraka bladepoint เซิร์ฟจีนนะครับ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันนะ โอเคครับผม แต่ขอฝึกฝีมือก่อนเพราะตอนนี้ก็ สู้ใครไม่ค่อยได้หรอก โอ้โหเกิดมาได้กล่องทองแล้วเว้ยมีอะไรบ้าง โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะ เก็บของก่อนนะครับฟาร์มก่อน
看上去很贵重。
โอเคเกาะม่วง อยากได้ดาบคู่ครับ
看上去很贵重。
มีอะไรบ้าง อุ้ย ปืน โอ้โหตรงนี้ของโล่งมากเลยนะ โอ้มาเจอคนไว้น่าจะบอทนะใช่ไหม
看我刀锋所向！我受伤了。
ไม่มีอะไรหรอกไม่ค่อย โอ้โหคือเล่นเจอบอทอย่างขนาดนี้แล้วเจอคนจริงนี่แบบตายเลยนะทุกคน
别弄脏我的刀。
โอเคเก็บไป ดาบคู่เว้ย โอ้โหของทองเว้ย ดูซิมีอะไรเปล่า คือเกลือ เก็บของก่อน
看上去很贵重。
ฟาร์มไปเรื่อยๆ โน เปิดไปก่อน โดนไม่โดนเขาว่ากัน
我受伤了。
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง ไม่
能来帮帮胡桃吗？
แพรี่ไม่ค่อยได้นะทุกคนต้องจังหวะยาก
别弄脏我的刀。来这里，
เอ้าหมดแล้วเหรอ หมดว่ะ
快一点，别被其他人发现。
ก็น่าจะบอทนะ ไม่รู้แหละแต่ว่า
让我成为你的利刃。
ไม่เจอคนก็ดีแล้วทุกคน
来这里。
เดี๋ยวเกมจบไวนะโหเจอคนแล้วแบบ มาเล่นเก่งกันจัดอะ ไปครับไปครับ โอ้ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้สลิงมากเลยมันเท่ดีอะ ปื๊ด โอ้หมดเลยเว้ย
你需要它。
เจออีกอะ ก็คงเป็นบอทนะทุกคน แต่ก็โชคดีนะอย่างว่าไม่เจอคนนะว่าเจอคนเดี๋ยวเกมจบไวมากทุกคน เพราะพวกมันเก่งเกิน
我受伤了。
แต่ผมก็ชอบแบบติดเล่นนะชอบชาร์จชอบอะไรเท่ดี
可真及时。
อะไรเพื่อนเราโดนล่าเหรอ อ๋อเพื่อนเราโดนล่าเว้ย มา ตีไหนไม่รู้ละ
看我刀锋所向！别！我受伤了。
มือโดนนี่เอาไป
我希望也能帮到你。
เลยเอาไปเลย ชาร์จเต็มหลอดงี้ตาย
率先出击！
เนี่ยนะ เนี่ยเหรอวะอันนี้ เล่นชาร์จรอเลยโอ้ย เล่นชาร์จแล้ววิ่งเข้าเลยนะนี่วิ่งแบบนี้ปื๊ดนี่
本小姐倒下是你的荣幸。
ตายเลย อ้าวไอตัวนี้ไงที่มันมาเปิดล่าเราใช่ไหมมัน เพราะเห็นมันขึ้นมันต้องปกป้องเพื่อนนะแล้วมันมีค่าหัวด้วย
你需要它。
เออนะมันจะโดนล่าเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราปกป้องสำเร็จละ เพื่อนไม่โดน เรารอดตอนนี้คนก็เหลือ12แล้ว14รวมเรา ใช่ไหมเขาน่าจะรวมเราด้วยนะใช่ไหมคงรวมแหละเกมพวกแนวเนี่ย แปลในทันเซก็ขี้เกียจรู้ว่าเอ้ยอะไรวะเนี่ยมีไฟด้วยวะ
刀锋所向！
โอ๊ย
我受伤了。
เมื่อกี้คืออะไรอะ ที่มีไฟด้วยเว้ย
终结一切！
เฮ้ย เพื่อนเราอ๋อจัด นี่เหมือนเคยเห็นคนใช้เปล่า
别！
รู้ว่าแต่โคตรน่ากลัวเลยเนี่ย ถูกไหม
我受伤了，率先出击！
ไปเลยโอ้ยโอ้ยหูหู
我希望也能帮到你。
โอ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่เท่ดี เย็นเพื่อน
不祥之刃，
หูหวด โอ้ย
我我希望也能帮到你。
อือ ตาย
我的刀
ตาย
容不下肮脏的东西。
โอ้มันเดือดมากเลยนะขอโทษด้วยนะทุกคนมัน
来这里。
แหลกๆกระตุกกระตุกกันนะ ไม่ได้ดูแบบเฟียวๆเลยเดี๋ยวผมค่อยชาร์จแบตละมาเล่นให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ การ เล่น Naraka bladepoint Mobile Serve จีนนะครับ ก็ชอบไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ